สวัสดีค่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อตู้แม่ตาพ่อปู่แม่ย่าผู้เฒ่าผู้แก่เบิดสุผู้สุคน ฉันเองคือหมอลำยุภาพร สายลมเย็น ซึ่งมื้อนี้สิขอลำเผยแผ่ ลำลองเรื่องพุทธทำนาย ซึ่งเป็นตำนานแต่เก่าแต่ก่อน สิให้พ่อให้แม่อนุรักษ์ว่าอยากให้ก่อนล่ำอันนี้เผยแผ่สู่พ่อแม่พี่น้องพ่อปู่แม่ย่าเพื่อสิอนุรักษ์ก่อนล่ำซึ่งเป็นวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาไว้ถ้าเล่าสู่ลูกสู่หลานฟังต่อไปภายหน้าฉันเองเป็นผู้เขียนก่อนนี้ขึ้นมาซึ่งมีแรงบันดาลใจว่าอยากให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอาไปเล่าสู่ลูกสู่หลาน ผิดพลาดประการใดขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ซอยตีชมในเด้อค่ะลองฟังเบิงได้เลยค่ะ โอ้ย โอ้ย ละน้อ ละศาสนามันสวย2,000 ปลายโลกของเฮาเริ่มไหววาน ละคือดังคำเพิ่นฝัน องค์ปัจเจนเพิ่นกล่าวไว้ มันจริงแล้ว แน่สวน มันจริงแล้ว แน่สวน หันเลิงเลิงเอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนา แล้ววสันตาถึงฤดูเดือนเก้าเดือนสิบเพ่งบุญเขาสากวิรุณป่วยอาจย่อย ปรึกษาไม่ ละปงเขียว มือหนึ่งนั้นมองเห็นเมฆมือเต้าดอกเป็นเงามาบังพระจันทร์แสงใสนวลดอกมืดมนมัวคึมบ่ทันนั้นสายลมตีมาตองเมฆโคบางฟ้า สว่าง มองดูภูมิผา ปืนเขียวดัวทั่วพลานในกาลครั้งนั้นเมืองใหญ่สาวัตถีมีพญาปัสเสนนั่งปองโนเป็นเจ้า มีมเหสีเงามันลิกายอดนักปราชญ์ปัสเสนที่ยอดฝ่าปกครองบ้านให้ซุ่มเย็น วันหนึ่งนั้นปัสเสนเจ้าทรงสุบินประหลาดต่างพระองค์ฝันลากเล่า เลยสะดุ้งว่าตื่นนอน ปัดเสียนทรงเดือดร้อนได้คิดหำน้ำฝันบ่ท่านโดนเสด็จถึงเชตวัน บนอาลังกวง วัดจะนั่งราชาไทยนมัสการก้มกราบสัพพัญญูผู้รู้แจ้งเลยทูลขอว่าเรื่องฝัน อัศจรรย์มากล้นคือดังความจริงขอพระองค์ทำนายให้สวงหายดอกความมอน ฝันคืนเดียว16 ข้อขอพระองค์ทรงเจ ซอย นิมิตเห็นใน ครั้ง นี้สิดีแท้ว่าสำใด ข้อที่หนึ่งฝันว่าข้อทมินได้ดอกสีดำทั้งสีคือสิมีเรื่องหาย ชนแท้ตั้งแต่กันพ่อแต่มาหอดแล้วทั้งสีก็เลยถอยขอพระองค์ทำนายเรื่องดีนอเรือ องค์สัมมาเลยตรัสไป ว่าปัดเสนจงดูก่อน ในกึ่งกลางพุทธการข้างหน้าฝนฟ้าสิบ่หวยฮอดหน้าฝนสิเกิดแล้งเมฆสิเล่ามาบังบ่ท่านโดนสิจางหายเล่ากายนอเป็นแล้ง เข้าในนาก็เลยแห้งพืชพันธุ์ตายบ่มีคาง เข้าของแพงคนก็แห้งเกิดบ้า หาข่าว่าลักกัน เกิดขโมยจี้ปนดกทนถูกบ่มีหยังย้อนว่าคนทำลายป่าแป่นตัดไม้ พื้นแผ่นดินก็เลยแห้งบ่มีฝนสิห้ำ แผ่น คือจังหัวแล่นเข้ามาแล้วดอกบ่ชน ว่าโลโภธรรมานังปริปันโถ อันว่าความโลภนั้นมันขัดต่อธรรมะอันตรายทั้งปวงย่อมเกิดมีนอลายล้นคนบ่เทสินา องค์สัมมาเพิ่นตรัสบอกทำนายฝันข้อนี้ เพิ่นตรัสแจ้งดอกแบงไข ข้อที่สองฝันเห็นต้นไม้น้อยยังอ่อนบ่ทันแข็งแต่ว่ามีดอกผลมากมายนอเต็มต้นบ่ทันโตเต็มที่ก็ยังมีนอเกิดหน่วย กิ่งก้านหนักต้นไม้น้อยหลายล้นตั้งแต่ผล ในข้อนี้องค์สัมมาพุทธเจ้าจังตรัสต่อปัสสินในสมัยพุทธกาลพวกหนุ่มสาวที่ยังน้อย ตอนที่เป็นวัยรุ่นบ่ฟังคำเพิ่นสอน สั่ง มีแต่หวังอยากได้ ตัณหากุมบ่คิดหยังมัวกิเลสบ่ยับยั้งมีรักแต่ยังเด็กตกสมัยปี 2000 อายุ13 ปีสิเกิดมานนอมีทองคือจังสาขาไม้ต้นบ่สูงพันมี หน่วย สมสู่กันบ่เลือกมองไว้รุ่นเลือนความโลกเจริญก้าวหน้าคนใจต่ำบ่ฟังกันกามโลกีก็มีหลายหนุ่มสาวก็เลยมัว บ่หวังตัวแพงไว้ ราคาก็ตกต่ำโลกก็เขียนจองทางแต่ยังน้อยหลุดบ่อายข้อที่สามฝันเห็นว่าแม่วิ่งขอกินนมลูกอ่อนขอนี่เพิ่นบอกไว้ทำนายให้ว่าสู่ฟังได้แก่พ่อแม่เลี้ยงลูกน้อยได้เพี้ยนลอยนอตามใจ กินหรือนอนให้คอยดูหักแพงพ่อปานเจียวอยากได้หยังพ่อแม่หามาให้บ่ขัดใจ นอจักอย่าง บาดว่าโลกใหญ่แล้ว คนนั้นก็บ่มีบาดได้ดีเป็นนายซ้ำบ่หัวซาพ่อกับแม่ ยามเพิ่นแก่ความชรา หาเงินคำก็บ่ได้ อาศัยเจ้าดอกเบิ่งแยง ลูกผัดแพงเงินซ้ำพ่อแม่คอยกินน้ำ ลูกก็ให้ถึงปล่อย ดัง พ่อแม่กินน้ำตาเลี้ยงลูกมาบาดว่าลูกใหญ่แล้ว คุณนั่นดอกบ่มีเปรียบความฝันคอนี้เป็นคือแม่โควินขอกินนมบุตรตาดังพญาเพิ่นฝันไว้ ศาสดาไขซีมีคติให้เฮานี้ได้คิดทำ องค์ปัจเจนฟังคำพุทธ องค์เพิ่นกล่าวเสีย เฮาฟังแล้ว ให้หินตองคันฟังแล้ว ให้หินต องเหลืองคือทองเอ้ยโอ้ยหนอโอ้ย นา